อยู่ที่ดูคลิปนี้มาเนี่ยครับผมจัดให้เลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนได้แปดสิบสี่งวดผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทด้วยนะครับขับฟรีเก้าสิบวัน
อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ อาร์ บี พี เค
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับตั้มพลอยขวัญนะครับเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ตั้มนำรถคุณภาพดีมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมจะเป็นรุ่นไหนไม่ได้เป็นรถที่ติดตลาดมากนะครับ Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด เอฟ บี นะครับผมปี สองพันสิบสอง นะจริงๆโฉมเนี้ยมีทั้งหมดสามรุ่นนะเป็น หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ แล้วก็เป็นไฮบริด แต่ตัวที่ตั้มนำเสนอนี้คือเป็น หนึ่งจุดแปด E นะครับ เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไป นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ฝากระโปรงนะครับฝาโปรงเดิมนะครับผมนะก็มีติ๊กเกอร์นะเป็นอาร์ตรูกลมอะไรอยู่ครบหมดนะครับเห็นไหม ติ๊กเกอร์อยู่ครบแผ่นกันความร้อนอยู่ครบอันนี้มีการทำฝากระโปรงมาแล้วนะครับผมนะ อ่ามีเก็บสีฝากระโปรงเป็นเรื่องปกตินะครับผมอ่ะแก้มด้านขวาปกติเห็นไหมฮะ ดูเม็ดอาร์ตอยู่ปกติอ่าคานปกติเห็นไหมคานอะไรที่เป็นรูกลมอะไรที่มันอยู่เนี่ยมันจะอยู่ครบหมดนะไม่มีการคานไม่มีการถอดออกมานะครับผมเนี่ย เช่นเดียวกันอ่ะแก้มซ้าย นะเห็นไหมด้านซับด้านในอยู่ปกติอ่าเม็ดอาร์ตอยู่ปกตินะครับผมและที่สำคัญคือข้างล่าง เห็นไหม ด้านล่างก็อยู่ปกติ เห็นไหมคานข้างล่างก็อยู่ปกติไม่มีการชนเห็นไหมเม็ดอาร์ตข้างล่างยังอยู่เลยเห็นไหมคมๆมาเดี๋ยวไปดูข้างกัน และที่สำคัญคันนี้มานะครับคือเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนยางมาแล้วเอาไปถึงพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม พร้อมซิ่งได้เลยเหมือนกันนะครับอ่ะ Civic เนี่ยคือเป็นรถที่ขายดีมากมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะบางคนตามหารุ่นนี้อยู่นะครับใครที่มองหาอยู่มาเลยครับคันนี้แล้วเดี๋ยวจัดให้สวยๆผ่อนเฟี้ยวๆผ่อน เจ็ดพัน เองใบให้เลยนะ ดูนะครับอ่าอันนี้เห็นไหม ปกติเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู แก้มซ้ายเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือยังอยู่เห็นไหมอยู่ครบปกติทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ลามมาถึงนี่ข้างนี้ น็อตไม่มีการขยับเห็นไหม มาประตูด้านในไม่มีขยับแผ่นเพจยังอยู่ครบเห็นไหมแผ่นเพจยังบอกโมเดลอยู่เห็นไหม อ่ามันจะขึ้นมาบอกเลย แอบดึงหน่อยแน่นเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะมา เห็นไหม นี่ขึ้นมาสวยๆอย่างนี้เลยนะ อ่าเม็ดอาร์ตคมๆนะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ มา มา ดูด้านนี้ อ่า ก็ยังปกติเห็นไหมครับ อ่า อืม เห็นไหม ปกติ อ่า แล้วรุ่นนี้ก็นั่งสบายด้วยนะ ฮะ นั่งสบาย อ่า เบาะหลังแล้วนะ นั่งไม่อึดอัด เนี่ยครับ เรามาดูประตูเนี่ยครับก็ยังอยู่ความปกติก็คือเนี่ยฮะ ตัวหนังสืออยู่ครบเห็นไหมรอยเนี่ย นุ่มๆยังอยู่ปกติเห็นไหม body ยัง สวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูท้าย นะ คือถ้าเราขับรถเนี่ยเรารู้เลยนะครับเราเวลาเราตามรถเนี่ยเราจะรู้เลยรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเป็นรุ่นที่ทุกคนวัยรุ่นชอบแน่นอน นะ เดี๋ยวเรามาดู ฝากระโปรงเดิมเห็นไหมท้ายเดิมอ่ะ เม็ดอาร์ตเห็นไหมฮะเราดูนะเม็ดอาร์ตยังอยู่เห็นไหมรอยต่อรอยเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ปกติ มาเรามาดูข้างในมั่ง อ่ามาพร้อมยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับผมเนี่ย นะฮะ เรามาดูรถคันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเห็นไหม อ่าไม่มีติดแก๊ส อ่าดูฝั่งนี้บ้าง นะ ใครที่วัยรุ่นอยู่นะครับตามหาอยู่บอกได้เลยนะครับสีขาวด้วย นะครับอ่ะดูฝั่งนี้บ้าง นะ ฝั่งนี้ยังอยู่ของปกติอ่าเรามาดูด้านนี้บ้างนะ นะยางดอกดูนะดูดูยางครับเพิ่งเปลี่ยนมานี่ดอกยังเป็นเส้นๆอยู่เลยเห็นไหมยังเป็นเส้นๆอยู่เลยนี่เห็นไหม นี่แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง ปึ๊บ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 นี่เห็นไหม อ่าสองพันยี่สิบสองอยู่ ได้ไปคือไม่ต้องไปเปลี่ยนยางเลยนะครับมามาดูโครงสร้างด้านนี้บ้าง อ่า อืม เดี๋ยวคันนี้นะครับผมจัดแคมเปญให้ไปเลยนะอย่างแรกให้ไปก่อนเลยขับฟรีไปก่อนเลยสบายๆเลยเก้าสิบวัน นะ มาเรามาดูฝั่งนี้ เห็นไหม นี่เห็นไหมยังปกติ ความคงเดิมของเขานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง เห็นไหม นี่เม็ดอาร์ตอยู่อยู่ปกติสติ๊กเกอร์ยังอยู่เห็นไหมสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบ และที่สำคัญคือนะซีวิกเนี่ย ขับง่ายนะครับนะ มาพร้อม cruise control แล้วนะครับผมมามี multifunction มีบลูทูธนะครับ แอร์นะครับผม นี่ แล้วมีเครื่องเสียงนะครับ เสียงแหลมนะ นี่ออกจากโรงงานเลยนะครับ เสียงที่เขาออกมาให้นะครับผม แล้วขับสนุกเนี่ย เวลาเราขับเห็นไหมไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลเวลาเราขับแล้วมันมันมากนะฮะ เวลาเราเหยียบเห็นไหมมันจะขึ้นมาปึ๊บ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  วัยรุ่นถึงชอบนะฮะเพราะมันขับแล้วมันได้อารมณ์ นะ มา เดี๋ยวตั้มจัดแคมเปญให้ก่อน คือตั้มไม่คุยออปชันเยอะ เพราะว่าหนึ่งหลายๆคนที่ใช้อยู่เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าออปชันเป็นยังไง วันนี้ตั้มจะแนะนำว่า ได้แบบราคาเฟี้ยวๆนะครับผมไป ก็ Civic หนึ่งจุดแปด เอฟ บี คันนี้นะครับ ตั้มดูแล้วนะ บอดี้สวย ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม นะ และที่สำคัญคือขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญผ่อนเพียงเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทนะครับผม เจ็ดพัน บาทกับเจ้า Civic คันนี้นะครับผม ราคาป้ายแดงนะครับ ขายอยู่ เก้าสี่หนึ่ง นะครับผม ปัจจุบันพลอยขวัญขายอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือเป็นรถที่แบบว่าราคาไม่มีตก แล้วเป็นทุกรุ่นทุกวัยที่เขาใช้อยู่ และคันนี้ตั้มบอกเลยขับดีมากนะครับผม ใครที่มองหารถอยู่นะครับ ไม่ว่าจะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด แล้วสนใจอยากได้รถ โทรหาตั้มนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หรือ สอง สาม แปด สี่ นะครับ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับ ช่องทางการติดต่อก็คือรถบ้านพลอยขวัญนะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะ เป็น ไลน์ เป็น Facebook หรือถ้าติดต่อไม่ได้นะ แล้วไม่มีคนตอบ โทรหาตั้มโดยตรง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ หรือช่องทางนะครับ ตั้มพลอยขวัญ TikTok ก็ได้นะครับ หรือช่อง YouTube ที่ตั้มลงอยู่ก็ได้นะครับ เอ่อ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกันนะครับ ว่าตั้มจะนำรถอะไรมานำเสนอ และเป็นรถที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่า กับโปรโมชั่นดีๆนะครับผม วันนี้ตั้มพลอยขวัญไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ
อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณภาพดีๆทุกคันการันตีต้อง อาร์ บี พี เค รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันโปรโมชั่นดีๆเรื่องรถทุกอย่างเรามีที่ อาร์ บี พี เค